20 บาทจะต่อรอง
2
ต่อรอง
5
ได้ได้
6
ได้
5
ครับมาด่วนๆเลยป่ะครับปู
มาด่วนๆเพิ่งมาเมื่อกี้
ครับ
บอกเอาหน้ารอๆกับบ่เอาเกีย
เลข ซอง
ท่านได้จังทีมันได้หน่อย
ครับ
ล่างเนาะ
อยู่ท่านได้ตัวเดียวมันสิได้หลายตัว
ซองล่าง 5 60,000โอ้งวดนี้พิเศษเลขซองล่าง ซองล่างโอ้
ศูนย์มากๆแล้วก่อนเนี่ยซักศูนย์มากๆแล้วก่อน
มันมาก
ซองล่าง 60,000
มาดีแล้วอยู่นี่มันก็บ่มีนะ
เน้นๆเลย
มันบ่มาแบบนี้
วิ่งลูดล่างอย่างเดียวเด้อ
นั่นซะ
วิ่งลูดล่าง
แต่อยู่สูตรอยู่นี่มันคือมาทั้งสิบทั้งหน่วย
งวดที่แล้วช่อง 60,000 เขา 17ตรงๆเนาะครับเนาะ
แม่น
มาทั้งสิบทั้งหน่วย
วิ่งลูดล่าง ถึกใจขนาดเลย
โอ้ครับ
ด่วนด่วน สุดยอดเลย
ครับ
โอ้ย
เอาหา
สุดยอดเลย
หา
ตัวเดียว
หาตัวเดียว
เอาเจาะให้เม็ดหนึ่งไม่ต้องกลับ
ครับปู
เม็ดเดียวไม่ต้องกลับพี่น้อง
เฮ็ดทั้งที่เลย
โอ้ให้หาตัวเดียวพ่อกระเทือน
ไม่ต้องกลับ
ตัดทั้งที่
ไม่ต้องกลับ
เอาทั้งตัดเลย เดี๋ยวอันไปอันเฮ็ดก่อนผม
เอาหายได้เด้อ FC เด้อ
มันเฮ็ดผิด
ครับปู
ตอน
น่าจะล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าเม็ดเดียวอย่างนี้เนาะน่าจะล้านเปอร์เซ็นต์
หกกับเจ็ดก็เฮ็ด แต่มันมาเก็ดกับแปด
แต่ก็ดูเป็นแนวทางนั่นแหละเราชอบเราก็นำไปพิจารณา
ไล่เลขซ้ำนี่ก็ไล่อีก
ครับ
เพราะว่า
โอ้ยหัวแปดสี่นี่บ่ทาไว้เรียนใหม่อยู่
เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ครับ นี่คือเลขซอง60,000ของอาจารย์นะเพิ่งมาสดๆร้อน
ปสี่โรงเรียนวัด
งวดนี้เพิ่นให้หาตัวเดียวบ่ครับปู
ๆวิ่ง5เม็ดเดียว้
โอ
ถ้าเพิ่นก็จบ
ครับ
5เม็ดเดียวอันนี้วอลอวิ่งก็ได้ลูดก็ได้
สูงอยู่เพิ่นมาสอน
ครับ
5เจาะเม็ดเดียวไม่ต้องกลับ
ครับ
เอาลอตเตอรี่ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ52เม็ดเดียวนะปูเนาะ
52เม็ดเดียวไม่ต้องกลับ
ครับผม
ถ้าหาไม่ได้ก็วิ่งเอาเนาะ
ครับ
หรือว่าใครจะวิ่ง2ตัวก็นี่แหละก็5กับ2นี่แหละ
ครับ
252
ปู4 5สีแดงๆเนี่ยถึงจะเฮง เลขพารวย หาลอตเตอรี่ให้ได้เด้อ FC เด้อ
ครับผม
งวดนี้เที่ยวนี้ สบายๆน่าจะล้านเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวไปเบิ่งกับแฟนก็ได้
ใครมีเลขดีเลขเด่นก็จับมาใส่เนาะจับมาใส่เลข5นี่
ครับ
จับมาใส่เลข5นะล่างนะอันนี้เฉพาะล่างใครมี
ครับ
อยู่ในใจอยู่แล้วสักตัวหนึ่ง2ตัวก็นำมาประกบได้ เพราะเลขซองเนี่ยเดินดีเนาะยังไม่ทันหลุดตะเกียเนาะ
ครับปู
ใครได้ติดตามนี่ก็รู้ยังไม่ทันหลุดเนาะ
ครับ ห้ากับมาตรงกับไอ้ชุดลับนะปูเนาะชุดถล่มเจ้ามือห้าเม็ดเดียว
ถล่มเจ้ามือ <laughs> เนี่ยอาจารย์ถึงได้บังอ้อไง
ครับ
สูตร
เป็นหยังมันจะมาโกงอยู่
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะสูตรมีเป็นร้อยสูตรแล้วจะมาตรงกันนี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะตรงกันเม็ดเดียว
ครับ ครับ ครับปู
คือกันแล้วก็เพิ่นเนาะปูเด็กเล่ามาสามเด็กปูก็มาสามคือกัน
นี่โอ้โห <laughs>
สามอาจารย์ประหัตกับสาม
ศีลพวกมันก็
เก่งไปคนละทีบอยู่แต่มัน
ก็คือเลขนี่มันแปลกเนี่ยดูสูตรของอาจารย์นี่ทำตั้งแต่วันแรกเนาะ
ครับ
วันนี้เลขซองมาโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ
เลขช่องก็มากบ่คือกันเนาะ
เลขซองประมูลมาตรงกับเลข สูตรลับถล่มเจ้ามือของอาจารย์เนี่ย
ซองล่างอย่างเดียวนะปูเนาะ
ซองล่างอย่างเดียว
ครับ
มาใส่เงินซ่องเงิน
เนี่ย
สอง
ลอยก็มา
สูตรลับนี่ฟันที่58นะปูเนาะ เอาปูหาสองกับพี่ยนต์บ่นี่
เอาให้ปูเบิ่งแน่
มี
52เป็นตัว
ปูนิมิต
ก็อาจา
ปูบ่ทันเห็น
กันตัวรอง
รย์ดึงมาไงดึงมากับชุดที่นั่ง
แมนปู
ปูนิมนต์เบิ่งแน่
เห็น
ครับ
ค่ะว่ามาตรงกันคัก52ก็มี 27ก็มีตรงกันคัก
<laughs> นี่เนาะ
จ้ะ
นี่คือว่าสูตรเนาะแต่ตรงกันนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
สูตร มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องไม่ต้องกลับ
52ก็มี
ครับปู
แต่ใครมีเลขในใจอยู่แล้วเอานำมาประกบมาจับคู่กับเลข5เนาะ
ครับ
หรือว่าถ้าเราจะวิ่งรูด5ตัวเดียวเราไม่มั่นใจเราก็รูด2อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ยังไม่หลุดนะ FC ยังไม่หลุดสำหรับใครที่ติดตามสูตรนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะบอกกันออกไปจะได้รวยกันทั่วไทยเนาะ
ครับปู
ได้รวยกันทุกคน
ครับ
<laughs> ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังสำหรับสายวิ่งสายรูดยิ่งโอ้โห
ครับ
เที่ยวนี้พิเศษด้วยเนาะได้เม็ดเดียวได้ตัวเดียว
ครับแมนปู
เที่ยวนี้พิเศษเลยซอง60,000ได้เม็ดเดียวตัวเดียว
ครับ
ทุกครั้งจะมา2ตัวมา1ตัวเนาะแล้วก็มาด้วยกันแต่ก็ไม่เคยหลุดเนาะ
แมน ครับผม ครับ
เที่ยวนี้โอ้โหนี่คัดเด็ดๆเน้นๆมา แล้วพรุ่งนี้คาดว่าซอง500,000คงจะตามมาในพรุ่งนี้เนาะสำหรับ FC ผู้ติดตามในแนวทางซองอ่ะ
ครับผม ครับ
ก็พิจารณากัน
ฟันหาสองคู่เดียวปะปู
แมนหา 2เม็ดเดียวเลยไม่ต้องกลับ
ครับ โอ้
นั่นแหละครับเลขซองประมูล
ครับผม
เดี๋ยวลอตเตอรี่เข้ามาจะเริ่มหาแล้
60,000เนาะ
ครับ
วจะหาแล้ว
แต่ว่ากระตรงกับไอ้
ว่า
สูตรลับนะปูเนาะ
แมน
เลขลับ
เลขวินล่างอาจารย์ด้วย
เลขเป็นล่าง
วินล่างด้วย
52 จะเป็น
ครับ
สูตรลับด้วย
ล่างเลยล่ะ
ล่างนะครับ
52ล่างได้ไม่เป็นเลย
ล่าง และเป็นเลขที่ น่าจะออกสุดๆเลย
ครับปู
52เนี่ย
ครับ
ในปีนี้เนาะ สังเกตว่าไทยขี่มาจากงวดแล้วงวดที่แล้วก็ท้ายขี้เนาะ 61งวดก่อนนะ92ทีนี้ท้ายขี้61ต่อไปก็ท้ายคู่
แมนปู ครับ
เนี่ยมันสิสลับกันอยู่แบบเนี้ย
ครับ
ครับผม
แล้วเลข แนวทางเดินเลขนะ0 9 5 5ไม่มามาแต่0กับ9ทีนี้พอ9กับ0หายทีนี้จะมาคือ9กับ5ที่จะมา1ตัวมาบนมาล่าง
ครับ ครับปู
9กับ 5แล้วเลขติดนี่อย่าง0นี่งวดนี้คงจะไม่มีงวดหน้าก็จะเป็น0กับ9อีกเหมือนเดิม
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเด่นที่เลข5ได้เลย
เด่นที่ห้านะครับปู
ที่ 5ได้เลยชนด้วย
ครับ
ชนเลขเด่นด้วย
ครับ
14งวดกำลังแสบๆนอน
ก็พิจารณากันเนาะอาจจะเป็น
ครับปู
ครับผม
แนวทางมาสดๆร้อนๆรวยรวยรวย
ห้าตัวเดียว ห้าตัวเดียวที่ปู
5ตัวเดียว
ครับ
พิเศษเลย5ตัวเดียวงวดนี้
ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
เลข2ล่าง
ซองล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ
ตรงเลยไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไปเนี่ยละ
นี่ครับ
ในสูตรเลขลับถล่มเจ้ามือก็ตรงๆเนี่ยไม่ต้องกลับ 52 นะ58 ไม่ต้องกลับ
แมนปู ครับ ครับมาตรงใจเลยนะปูเนาะครับ
ถูกใจเลย
ห้ามาตรงกับสูตรลับถล่มเจ้ามือด้วยครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อกี้รับโทรศัพท์เห็นไหมตื่นเต้นเลยโอ้โห
ครับ
เป็นไปได้ไงงงเลย <laughs> ก็พิจารณาเอาเนาะพิจารณากันเอาก็เป็นแค่แนวทาง
ครับผม
ขอให้ทุกคนเบิดหนี้เบิดสินเด้อ ร่ำรวยโชคลาภเงินทอง มีอายุยืน มีลาภอันประเสริฐ เขาเรียกว่าร่ำรวยทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอก ร่ำรวยโชคลาภ
ครับ
คันเฮามีโชคมีลาภอยู่ตลอด มันเป็นบุคคลที่วิเศษเนาะ
ครับ
มีความสุขความเจริญ อ่ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สาธุครับปู ครับ เอาแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
เด้อ
ครับ
แนวทางของอาจารย์เลขซองล่างนี่ค่อนข้างที่จะแม่นเนาะ ยังไม่หลุด ครับ FC หาได้คนละใบสองใบ ใครที่ชอบแนวทางในสูตรนี้เนาะ แต่ละสูตร แต่เลขสูตรนี้ยังไม่หลุด และอาจจะเดินต่อเนื่อง และงวดนี้พิเศษเจาะให้ 52 ขอให้ทุกคนร่ำรวยโชคลาภ มั่งมีเงินทอง ร่างกายแข็งแรงเนาะ รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไปพร้อมๆ กันเนาะพวกเราเนาะ ในงวดวันที่ 16 เดือน 7 2565 ร่ำรวยไปด้วยกัน ทั่วไทยทั่วโลก เอ้า พิจารณาเอาเด้อ ขอให้ได้รวย
ครับ ปู 52 นี่ตัวเดียวยังบ่กลับเลยบ่ครับ บ่ต้องกลับเลยบ่
ไม่กลับเลย
ไม่กลับเลย
ไม่ต้องกลับเลย ตรง
ๆ ครับ ก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
ไม่ต้องกลับ
เป็นแนวทาง แต่ว่าซอง 60,000 นี่เข้าตลอดเนาะครับเนาะ บ่เคยหลุดครับ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ครับ ก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ปูให้มาล่างอย่างเดียวเนาะครับ เด่น 5 จับคู่ให้ ปูจับคู่ให้เม็ดเดียวเลยครับ 52
เขาจับมาให้ เขาจับมา
เขาจับมาให้บ่ครับ อันนี้เขา
ทาง
ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีจับมาให้
เนาะครับ จับมาให้ 52 ไม่ต้องกลับนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเนาะครับ รวยๆ เฮงๆ นะครับ อย่าเจ็บอย่าจน สวัสดีครับผม